มาค่ะ ขนมโบราณโบราณ ขนมจากค่ะเห็นน้องมันบอกว่าตอนนี้เขามีชื่อเรียกไหมอะชื่ออะไรคะ ใครรู้ช่วยบอกพี่ผึ้งที่เขาเรียกขนมได้นี่ ถ้าชื่อโบราณขนมจาก อันนี้พี่เคยของแฟนซื้อมาฝากค่ะ ช่างต๋องค่ะ ช่างต๋อง ซื้อมาฝากพอบอกว่าอยากกินนมโบราณนะแกซื้อนมจากมาให้ <laughs> ซื้อมาเยอะเลยค่ะหลายห่อเลยดู <laughs> มาค่ะ มาตอน ถ้าเกิดว่าตอนที่อยู่ที่บ้านแม่ ป้าป้านานาเขาช่วยกันทำทำกินเองไม่ต้องซื้อเลยขนมนี้ป้าทำอร่อยมากหนังย่างไปด้วยแล้วก็หนังห่อไปด้วยกินไปด้วย พอดี ย่างเซ็ตขนมหมดพอดี <laughs> มันเป็นขนมจากเหนียวดำค่ะ ขนมจากเหนียวดำ มะพร้าวอ่อนค่ะ นี่พี่เคยซื้อมาฝากพี่เคยแฟน ช่างต๋องรับเหมาก่อสร้างจังหวัดระนอง <laughs> ดู แกซื้อมาเยอะเกิน แกตั้งให้ดูเดี๋ยวแกเหนื่อยดู โอ้แต่ห่อเยอะๆอ้วนๆไปเลยเจ้านี้ เนื้อเยอะ อืมอืมขนมจากเหนียวดำจึงเอามะพร้าวอ่อน กินกะ น้ำชาค่ะวันนี้ วัดคาเฟ่ค่ะ อร่อยแล้วก็ราคาไม่แรงแก้วเยอะๆเลยค่ะ เนี่ย อืม ขนมจาก ดู น่ากิน ข้าวเหนียวดำชอบด้วย มันมีข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวธรรมดาค่ะข้าวเหนียวดำจะลอยว่าเยอะเลย อ๋อ นี่ขนาดเย็นแล้วนะ เย็นแล้วยังอืมดูดูดูนี่มะพร้าวอ่อน เย็นแล้วยังนิ่มอ่ะ ทำเก่ง อืม อืม อร่อยมาก ดูความยืด ไม่ใช่ชีสนะคะนมจาก <laughs> อร่อย มะพร้าวอ่อนจริงๆค่ะดู เนี่ยหนุ่มร่อย ทำยากนะไม่ใช่ทำง่าย ต้องลงคลองไปตัดจากเนี่ยที่เอามาห่อเนี่ย ดู ข้าวเหนียวดำต้องห่อเยอะๆมากเลยข้าวนี้ น่ากิน ดูอยู่ อร่อย อืม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยอร่อยรสชาติโบราณเดี๋ยวนี้หากินยากนะขนมจากอะ บางเจ้า ย่างดิบ <laughs> โดนแบบดิบๆเคยโดนไหมคะ เจ้านี้อร่อย อืม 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 ใครชอบกินบ้างคะ อืม อร่อยมาก อืม